กระทรวงสาธารณสุขเองเขาก็จัดงานสร้างความรู้เตรียมตัวให้ได้ใช้ประโยชน์กันนะคะจากกัญชากัญชงค่ะในเชิงสุขภาพและสร้างรายได้ก่อนที่จะมีการปลดล็อกกัญชงกัญชาวันที่ เก้า มิถุนายนนี้นะคะ แปด เก้า มิถุนายนนี้ท่านรอสักหน่อยนึงนะ
อืม
ซึ่งก็จะเป็นการจัดงานวิชาการกัญชาทางการแพทย์ต่อเนื่องสามวันด้วยกันค่ะภายใต้หัวข้อปลดล็อกกัญชากัญชงสร้างสุขภาพสร้างรายได้เป็นมหกรรมนะคะสัญจรไปทั่วไทยเลยในเขตสิบสองเขตสุขภาพ
ครับ อือฮึ
ทั้งหมดเนี่ยสิบสองครั้งด้วยกัน
ครับ
ซึ่งตอนนี้เขาจัดไปแล้วหกครั้งค่ะ
ครึ่งทางแล้ว
ใช่แล้วนี่จะเริ่มครั้งที่เจ็ดนะคะจัดที่เขตสุขภาพที่สิบเอ็ดจังหวัดระนอง
อืม
วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ค่ะที่หอประชุมโรงเรียนพิชัยรัตนาคารอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ
ระนอง ระนองระนอง
เออระนองระนองขออภัยระนองคุณผู้ฟังโดยวันที่เอ่อยี่สิบสอง เมษายนเนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะนายอนุทินชาญวีรกูลท่านจะมามาเป็นประธานในการเปิดการประชุม
อืม
จะเห็นได้ว่าหลายๆ ครั้งนะคะที่สัญจรไปเนี่ยรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขท่านก็จะไปนะคะไปเป็นประธานเปิดการประชุมเองเลยพร้อมโชว์ประกอบอาหารเมนูใจแอนร่าเริงกันกันที่เป็นยอยักษ์กันนะ
ใช่ ไปเองเลย ชื่ออะไร กันก็คือกัญชาเนี่ยแหละ
เออ <laughs> นะคะคือการนำกุ้งมังกรเนี่ยที่พบมากในจังหวัดระนองของดีระนองนะ
กุ้งมังกร
กุ้งมังกรนะคะเอามายัดไส้ด้วยกัญชาและก็ใช้กัญชาเป็นเครื่องเทศ
โอ้ร่าเริงแน่นอน
นะคะนี่เขาถึงเรียกว่าใจแอนร่าเริงกันไงแต่ว่าก็ถามว่าบางคนอาจจะบอกอ้าวอย่างนี้กินจะไม่เมาเหรอคะคือกรณีมาประกอบอาหารเขามีสัดส่วนที่เรียกว่าผ่านการทดลองมาแล้วว่าแค่ไหนได้นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญในงานนี้ค่ะในส่วนของไฮไลท์อื่นๆก็มีนะมีปังร่าเริงนะคะซาลาเปาแล้วก็จำพวกเครื่องดื่มที่มีกัญชาเป็นส่วนประกอบหลักค่ะซึ่งก็จะเป็นการพัฒนาด้านผลิตภัณฑ์อาหารกันต่อไป
อืม อืม ครับ
สำหรับพื้นที่เขตสุขภาพสิบเอ็ดนั้นเนี่ยนะคะก็ประกอบไปด้วยจังหวัดนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีภูเก็ตกระบี่พังงาระนองและชุมพรนะคะ
อืม
สามารถปลูกกัญชาได้อยู่ในสองลักษณะก็คือหนึ่งปลูกตามธรรมชาตินะคะซึ่งก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างยากนะ
อืม
แต่ก็จะแก้ไขปัญหาโดยการเลือกสายพันธุ์ที่เหมาะสมนั่นก็คือสายพันธุ์ตะนาวศรีนะคะที่ใช้กันมากในจังหวัดกาญจนบุรีที่อาจจะต้องปลูกในพื้นที่สูงค่ะแล้วก็สายพันธุ์ที่ไม่ชอบพื้นที่แฉะเกินไปนะคะเนื่องจากว่ารากเนี่ยอาจจะเน่าได้กรณีสอง
ครับผม
สองค่ะปลูกในโรงเรียนหรือว่าปลูกแบบ medical grade นะคะก็จะสามารถปลูกได้ดีกว่าเนื่องจากว่าจะมีการจัดการให้กับสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยได้ดีนะคะคือเขาต้องควบคุมอากาศควบคุมแดดใช่ใช่ค่ะแดดฝนเนี่ยเป็นเป็นเขาเรียกว่าไงมีผลกระทบนะคะและสำหรับเวทีนี้ค่ะต้องการให้ความรู้ในเรื่องของสายพันธุ์แก่พี่น้องประชาชนกัญชามีหลายสายพันธุ์นะคะนะแล้วก็กัญชาเนี่ยก็ถึงที่บอกว่ามีหลายสายพันธุ์เพราะว่าเชื่อว่าการเลือกสายพันธุ์ก็มีส่วนสำคัญด้วยบวกกับการปรับปรุงพื้นที่ปลูกก็จะได้ผลดีในภาคใต้
อืม ภาคใต้ฝนตกบ่อย ใช่
อืมเป้าหมายก็คือว่าอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะคะได้เข้าถึงการใช้กัญชา มีความเข้าใจทั้งการปลูก แล้วก็การดูแลรักษาตัวเองในเบื้องต้นได้นะและสุดท้ายก็คือต่อยอดทางเศรษฐกิจ
ครับ
เริ่มจากการปลูกนำไปแปรรูปผ่านความหลากหลายทางวัฒนธรรมในแต่ละภาค แม้นะคะว่าในบางพื้นที่จะมีข้อจำกัดเรื่องของการปลูกก็ตาม ก็จะสามารถซื้อวัตถุดิบจากพื้นที่อื่นๆไปประยุกต์ หรือว่าไปปรับปรุงในพื้นที่ของตัวเองได้ ผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานคิดยังไงไปฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ฟรี อืม
ระนองไปเจอกันได้ในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ เมษายนนี้ ที่หอประชุมโรงเรียนพิชัยรัตนาคารอำเภอเมืองจังหวัดระนองค่ะ